คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ค่ะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ค่ะ อันจะข้าวกันพี่น้อง เฟี้ยงเขาเอามากองไว้นี่อัดเฟี้ยงมาว่าน อัดเฟี้ยงมาว่านนี่สิเมียนเอาไว้ในเฮียนน้องหมด
เยียหิวก็เอา ไม่บอก
คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ค่ะ อืม อันแล้วก็ไม่มีหวังไว้พี่น้อง มันต้องมีร่องเก็บไว้เด้ยังสิได้ เอา สลัดแดงกันคุณ มีได้หลายอยู่สลัดแดง
อีกอยาไปน้ำเท้าเนี่ย
ไป
สัตว์มาเนี่ย
คิดถึงยังไงล่ะวะ อาจารย์ที่จะฝากแดดถุงมือกูอยู่บ่ มันฮ้อนแดดเด้อ อาจารย์ที่จะฝากแดดถุงมือกูอยู่บ่ มันฮ้อนแดดเด้อ
สลับอยู่บ่บ่ต้องสลับ
ฮะ ไปรับแดด
ที่บ่สลับ
เนาะ ไป เมียนเที่ยงสองคนน้องไอ้มาเบียร์มามาเมียนทอดตุ๊กบัวเลียมเออ เอา สลับแดดกันคุณ มีได้หลายอยู่สลับแดด
มีตัวเดียวที่นี่อยู่อยู่บ่
เนี่ยไปได้นี่ นี่หมูเมียน เอา สลับแดดกันคุณ มีได้หลายอยู่สลับแดด อันจะข้าวกันพี่น้อง เฟี้ยงเขาเอามากองไว้นี่อัดเฟี้ยงมาว่าน อัดเฟี้ยงมาว่านสิเมียนเอาไว้ในเฮียนน้องหมดพี่น้องอัดเฟี้ยง อัดแล้วก็ไม่มีหมองไว้พี่น้อง มันต้องมีร่องเก็บไว้เด้ยังสิได้ อัดแล้วก็ไม่มีหมองไว้พี่น้อง มันต้องมีร่องเก็บไว้เด้ยังสิได้
อีกอย่าไปน้ำเขาเนี่ย
ใช่
เบียร์หิวก็อุ้มเอา อุ้มไม่บอก ผมเปียกเนาะมันสิ ทำภาษาลับมันสิอยู่สมบูรณ์ได้ สั่งให้ สัตว์แบบนี้
คิดถึงยังไงล่ะ เอ้า สลัดแดง มีได้หลายอยู่สลัดแดง
สัตว์แบบนี้
คิดถึงยังไงล่ะ อาจารย์ที่จะสาดแดดถึงมือกูอยู่บ่ มันฮ้อนแดดเด้อ
เดี๋ยวที่นี่อยู่อยู่บ่
คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ค่ะ
อีกอย่าไปน้ำเขาเนี่ย
ใช่
สลับอยู่บ่บ่ต้องสลับ
สลับแดง เอ้า สลัดแดง มีได้หลายอยู่สลัดแดง คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ค่ะ
สลับอยู่บ่บ่ต้องสลับ
สลัดแดง
สัตว์แบบนี้
คิดถึงยังไงล่ะ อาจารย์ที่จะฝากแดดถุงมือกูอยู่บ่ มันฮ้อนแดดเด้อ เมียนเที่ยงสองคนน้องไอ้บักเบียร์มาว่าเมียนทอดตุ๊กบเลียม เออ
อีกเยอะไปน้ำเท้าเนี่ย
ไป